โดนจับได้แล้วว่าแอบกินเค้ก แต่ว่าไม่รู้สึกผิดหรอกค่ะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยขนมและเครื่องดื่มของเขาเป็น guilt free ไม่มีแป้งแล้วก็เป็นน้ำตาลจากธรรมชาติด้วย ชาบา BKK ร้านชานมไข่มุก healthy ที่ไม่ได้มีดีแค่ชา แต่ทางร้านยังตั้งใจเป็นร้านที่รวมของอร่อยที่แคลต่ำถูกอกถูกใจสาย healthy ออกมาให้ได้ชิมกันเสมอค่ะ เราอยากให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจว่าทุกอย่างที่ลูกค้าซื้อไปจากชาบา จะสามารถมั่นใจได้ว่าเป็นของที่ดีต่อสุขภาพ ที่เราทำการคิดสูตรและคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีแล้ว ตัวที่สมแจมแอบกินเมื่อกี้นะคะ ก็คือ best seller ของที่นี่ค่ะ Biscoff Caramel Cream Cheese นั่นเอง เป็นเค้ก Caramel Cream Cheese Biscoff แบบหวานน้อยนะทุกคน เขาใช้น้ำตาลคาราเมลทำเองจากน้ำตาลมะพร้าว ให้ความหวานพอดีมาก ความหวานเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกับระดับน้ำตาลของชานมเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นที่เอกลักษณ์มากๆ พอเอาไปผสมกับครีมชีสคืออร่อยมาก นุ่มเข้ากันดีสุดๆ คุณเจนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จอมแจมอยากรู้มากจอมแจมเห็นสโลแกนของขนมร้านนี้เป็น guilt free ใช่ไหมคะจอมแจมอยากให้คุณแก้มอธิบายเพิ่มเติมว่ามันเป็น
ค่ะ
guilt free อะไรยังไงบ้างคะ
อ่ะก็คือก่อนอื่นเลยนะคะวัตถุดิบที่เราเลือกใช้เนี่ยเราจะเลือกใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ
อืม
อย่างน้ำตาลเนี่ยเราก็จะเลือกใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะแป้งเนี่ยเราก็ไม่ใช้เราจะเปลี่ยนเป็นแป้งอัลมอนด์แทนอะไรอย่างนี้แล้วนอกจากนี้เรายังมีความหวานแบบเป็นความหวานจากหล่อฮังกวยให้เลือกด้วยค่ะก็คือแบบทานได้แบบไม่มีน้ำตาล
อืม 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 แล้วตอนได้ยินอีกอย่างหนึ่งว่าวัตถุดิบของที่นี่เนี่ยเป็นวัตถุดิบ local ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างตัวใบชาค่ะเรานำเข้ามาจากแม่สลองนะคะดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
อืม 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 ก็คือเป็นวัตถุดิบที่หาในไทยทั้งหมด
ใช่
รวมถึงน้ำมันรำข้าวคิงของเราก็ทำมาจากข้าวและจมูกข้าวของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็น perfect partner มากสำหรับแคมเปญ Fromhearttoheart จากใจของคิงสู่ใจของคุณค่ะ ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะจำจำให้พี่เจนเนี่ยฝากร้านชาบาได้เลยค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะชาบาเรามีห้าสาขานะคะสามารถมาซื้อหน้าร้านได้หรือว่าจะสั่ง Delivery ก็ได้ค่ะ
โอเคงั้นวันนี้จำจำขอบคุณพี่เจและชาบามากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ที่เปิดครัวแล้วก็เปิดใจมาเป็น partner ที่น่ารักกับครอบครัวน้ำมันรำข้าวคิงนะคะ วันนี้จำจำก็เลยมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากพี่เจนเป็น limited collection ค่ะ อันนี้นะคะมีทั้งหมด สาม ลาย ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าใครจะสั่งซื้อออนไลน์ตามช่องทางข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าสามคนนี้เนี่ยมอบให้พี่เจนนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนทุกคนนะคะ ติดตามกันค่ะว่า อี พี ต่อไปเราจะไปไหนนะคะ เจอกันค่ะ